โนเกียกลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในปี 2026 กับการเปิดตัว Nokia N10 สมาร์ทโฟนที่หลายคนยกให้เป็นตำนานรุ่นใหม่ เพราะไม่ได้มีเพียงแค่ดีไซน์หรูหราพรีเมียม แต่ยังอัดแน่นด้วยสเปคที่ตอบโจทย์ทั้งการทำงานและความบันเทิง ตัวเครื่องของ Nokia N10 มาพร้อมบอดี้กระจก Gorilla Glass Victus 3 และเฟรมอลูมิเนียมเกรดสูงทำให้ดูหรูหราแข็งแรงและบางเฉียบหน้าจอ OLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 4K บวก Refresh Rate 144 Hz ให้ภาพคมชัดสีสดและลื่นไหลสุดๆ เหมาะสำหรับสายเกมและคอนเทนต์ ด้านประสิทธิภาพ Nokia N10 ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 5 ตัวล่าสุดพร้อมแรมสูงสุด 16 GB และหน่วยความจำภายใน 1 TB รองรับการใช้งานหนักๆ ได้แบบไร้กังวลไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกสูง ตัดต่อวิดีโอหรือทำงานหลายแอปพร้อมกัน กล้องก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายมาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวความละเอียดสูงสุด 200 MP ที่พัฒนาโดยความร่วมมือกับ ZEISS ถ่ายภาพกลางวันชัดเจนและกลางคืนสว่างคมชัด ระบบ AI อัจฉริยะช่วยปรับแต่งภาพให้ดูสวยงามเป็นธรรมชาติ และยังรองรับการถ่ายวิดีโอ 8K แบบกันสั่นขั้นเทพ แบตเตอรี่ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว 120W และชาร์จไร้สาย 80W ใช้งานได้ยาวนานทั้งวันแถมยังรองรับ 5G บวก Wi-Fi 7 และระบบเสียง Dolby Atmos ที่ให้ประสบการณ์การใช้งานเหนือระดับ สรุปแล้ว Nokia N10 2026 คือสมาร์ทโฟนที่รวมเอาความหรูหรา ความแรงและนวัตกรรมใหม่ๆเข้าไว้ด้วยกันเหมาะกับคนที่มองหามือถือพรีเมียมที่คุ้มค่าและทรงพลังที่สุดในปีนี้